เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันนะคะในรายการเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอนอจังค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันนะคะนอรันเซเบอราเฮงและในวันนี้นะคะดิฉันก็มีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมสำหรับเกร็ดที่ดิฉันจะนำมาฝากในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับใครนะคะที่รักสุขภาพรักหุ่นสวยๆงามๆนะคะ จะต้องฟังทางนี้ค่ะ เพราะว่าดิฉันเชื่อค่ะว่าหลายๆคนนะคะ เวลาจะลดน้ำหนักนะคะ ก็สรรหานะคะวิธีการต่างๆใช่ไหมคะว่าจะแบบไหนนะคะจะเหมาะสมกับเรา หรือบางคนนะคะใช้วิธีหนึ่งมาทดลองแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลหรือว่าได้ผลนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะที่ได้ผลก็อาจจะได้ผลแค่ช่วงเวลาหนึ่ง และหลังจากนั้นก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิม ทั้งนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้จักโครงสร้างของตัวเองอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันมีวิธีการลดน้ำหนักมาฝากท่านผู้ชม และวิธีนี้นะคะ ดิฉันนำวิธีที่เหมาะสมกับรูปร่างโครงสร้างของตัวเองมาฝากค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ รูปร่างของเรานั้นแบ่งออกเป็น 4 แบบดังนี้ค่ะ 1. รูปร่างแบบทรงกระบอกคือ มีรูปร่างที่ตรงลงมา ไม่มีส่วนโค้งส่วนว้าวที่เห็นชัดเจน ถ้าอ้วนก็จะมีไขมันสะสมไปในทุกส่วน การออกกำลังกายที่เหมาะสมคือ ว่ายน้ำ โหนบาร์ เต้นแอโรบิก จ็อกกิ้ง กระโดดเชือก และซิทอัพค่ะ สำหรับอาหารควรงดรับประทานอาหารประเภทนมสดทุกชนิด อาหารหมักดอง อาหารกระป๋อง อาหารรสเค็ม และของทอด เนื่องจากเซลล์ในร่างกายมีคุณสมบัติในการเก็บน้ำไว้มาก ควรเลือกรับประทานอาหารพลังงานต่ำเช่น ผักผลไม้เป็นประจำค่ะ 2. รูปร่างแบบแอปเปิลคือมีขนาดลำตัวหรือช่วงไหล่ลงไปถึงเอวที่ใหญ่กว่า ช่วงสะโพกมีไขมันสะสม บริเวณต้นแขนต้นขามากกว่าส่วนต่างๆ การออกกำลังกายที่เหมาะสม ควรเน้นบริหารร่างกายในส่วนบน เพราะไขมันและคอเลสเตอรอลส่วนใหญ่สะสมอยู่บริเวณไหล่ แขน และลำตัวช่วงบน เช่น ซิทอัพ เต้นแอโรบิก บริหารกล้ามเนื้อต้นแขนและหัวไหล่ ส่วนอาหารนะคะ ควรเลือกรับประทานอาหารประเภทมังสวิรัติ ลดปริมาณเนื้อสัตว์ลง รับประทานอาหารที่ผ่านการขัดสีน้อย เช่น ข้าวกล้อง เน้นผักสีเขียวเข้ม สีเหลือง สีแดง หรือม่วงเข้ม และพืชในตระกูลกะหล่ำปลี รวมถึงถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ 3. นะคะ รูปร่างแบบลูกแพรคือ มีรูปร่างแบบข้างบนเล็ก ช่วงล่างใหญ่ สะโพกใหญ่ ก้นใหญ่ ไขมันจะไปสะสมมากบริเวณต้นขาและสะโพก การออกกำลังกายที่เหมาะสมก็คือ ขี่จักรยาน จ็อกกิ้ง บริหารที่จะช่วยกระชับต้นขา สะโพก และก้น ส่วนอาหารนะคะ ควรรับประทานอาหารที่ให้พลังงานต่ำ มีเส้นใยสูง ได้แก่ ผักสดและผลไม้ รับประทานเนื้อสัตว์ได้ทุกชนิด แต่ต้องไม่ติดมันเลย งดอาหารรสเค็ม อาหารหมักดอง หรือมีส่วนผสมของสารกันบูดและใส่สี เพราะทำให้ร่างกายเก็บน้ำไว้ในเซลล์มากเกินไป หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจน ได้แก่ถั่วเหลือง เต้าหู้ และสุดท้ายนะคะ 4. รูปร่างแบบนาฬิกาทราย คนที่มีรูปร่างแบบนี้ หากควบคุมน้ำหนักได้ดี จะมีรูปร่างที่สวยงาม คือมีส่วนบนกับส่วนล่างที่สมดุลกัน และมีเอวที่คอดสวยงาม แต่ถ้าอ้วนก็มักจะมีไขมันสะสมบริเวณสะโพก ต้นขา และหน้าท้อง การออกกำลังกายที่เหมาะสมก็คือว่ายน้ำ ขี่จักรยาน บริหารสะโพกและลำตัวส่วนบน สำหรับอาหารนะคะ อาหารที่ช่วยให้รูปร่างดีก็คือ อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตต่ำ เน้นอาหารประเภทผักผลไม้ และธัญพืชชนิดต่างๆให้มาก ส่วนโปรตีนก็ควรเป็นปลา ลดอาหารนมเนยและของหวานค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชม เคล็ดลับที่ดิฉันนำมาฝากในวันนี้ เริ่มแค่คุณนะคะ รู้จักโครงสร้างของตัวเอง และออกกำลังกายสม่ำเสมอและถูกวิธี หุ่นดีๆ สวยๆ ก็ไม่ไกลจากตัวคุณแล้วล่ะค่ะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามชมในช่วงของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับน้อยน้อจังได้ใหม่ วันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ เครื่องสำอาง BXC จากห้างอาริพันธ์ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจัง